ออกมาลองกล้องใหม่อีกเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ
Mach mal schnell nach oben, ja?
สิมาลองถ่าย
Achtung.
มาลองถ่ายเครื่องบินน้อย กำลังลองกล้องจ้า
Lass unter. Die landen unter.
อันนี้สิบิน อั่น ขึ้นชมวิว อะ แม่น้ำ บ้านเราก็สิว่าอิหยัง ห้วยหนองบ่ ทะเลสาบ อั่น บ้านเราก็สิว่าแก่งซะเนาะ ถ้าคือแถว อั่น แถวอุบลก็สิเอิ้นแก่งสะพือ เวลาหน้าร้อนมานี่ก็สิเป็นทะเลน้อย อั่น พวกคนเพิ่นก็สิมานอนอาบแดด มาเล่นน้ำอยู่นี่ ทางนี้ก็สิว่าทะเลสาบซะ บ้านเราก็ถ้าอุบลก็สิเอิ้นไอ้แก่งสะพือ ถ้าแถวมุกดาหารก็สิเอิ้นแก่งกะเบา แบบว่าหน้าร้อนมาแล้วก็สิพากันมาเล่นน้ำเป็น เป็น เป็นแม่น้ำ ให้คนมาเล่นน้ำว่ายน้ำ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิด ก็มาถ่ายได้ช่วงเพิ่นปิดนี่ล่ะจ้า ถ้าช่วงหน้าร้อนมาคนมานอนตากแดดมาแก้ผ้าตากแดดอยู่นี่ ก็มาถ่ายบ่ได้ เขาก็ประท้วงถ้าเราสิมาถ่าย อั่น แถวลานนี่ล่ะจ้า หม้องอาบแดด หน้าร้อนก็หนียายก็ออกมานอนตากแดดมานอนวันอยู่แถวนี้ล่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวมันก็เลยเป็นบ่งาม ถ้าหน้าร้อนมามันก็สิงามวิว คนก็สิมานอนตากแดดเต็มหนึ่ง อั่น ฝั่งต่อไปนี่จ้า ฝั่งต่อไปนี่ พวกมานอนแก้ผ้าเด้อ มันสิมีเป็นสองฝั่ง อั่น ฝรั่งเขาก็สิเอิ้น เอฟคาคาเนาะ นี่ หม้องนี้นี่เขาสิให้แต่พวกแก้ผ้า ผู้หญิงผู้ชายนอนแก้ผ้าตากแดดโคโลเคเลอยู่เดะพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นหมูน้อย หม้องนี้นั่นคือว่าหมูน้อยมานอนตากแดด มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากมาเที่ยวเยอรมัน สิพามาเล่นทะเลน้อย ทะเลสาบอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะจ้า หน้าร้อนนี่บ่คนมานอนอาบแดด มานอนตากแดด เต็มไปหมดแถวนี่ มีร้านอาหารร้านกาแฟ อันนี้สิบินเข้าในหมู่บ้าน แต่ว่าหมู่บ้านก็บิน บินให้เบิ่งแล้วคลิปหนึ่ง อันนี้บินโค้งมาเข้ามาในหมู่บ้าน อ้อมเข้ามาในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า นี่ในตัวหมู่บ้านในตัว อ่า จากในหมู่บ้าน อั่น ออกไปหาแม่น้ำนี่ก็ย่างไปบ่พอสิบนาทีดอก หน้าร้อนนี่คนในเมือง Düsseldorf นี่ก็แตกออกมาเล่นน้ำอยู่แม่น้ำนี่ล่ะ มาทะเลสาบน้อยอยู่นี่แถวนี้ล่ะ หน้าร้อนนี่บ่เรียงคิวจองคิวเข้า คนออกมาเล่นน้ำหลายหลาย ผู้ใดสิมาเที่ยวหามาเด้อ สิพามาเล่นน้ำ สิพามาตากแดด สิพาเข้าไปเบิ่ง อั่น เอฟคาคา แต่ว่าก็ต้องแก้ผ้านำกันเด้อ เขาจั่งให้เข้า คำว่า เอฟคาคา บ่แม่นว่าเราสิเข้าไปเบิ่งเขาได้เดะ เราก็ต้องแก้ผ้าเข้าไปหาเขา เขาก็จั่งสิให้เราเข้าไปนำ คือว่าพวกนอนตากแดดแก้ผ้าก็มีแต่พวกแก้ผ้านอน พวกใส่ผ้าก็อีกอยู่ฝั่งหนึ่ง อันนี้รอบรอบในหมู่บ้านเด้อจ้า แต่ว่าก็เคยบินให้เบิ่งแล้วรอบหนึ่งแล้วล่ะจ้า อั่น ออกมาลองกล้องน้อย มาลองกล้องน้อย มาลองบินเครื่อง เครื่องบินน้อย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับเข้า ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ หวัดดีจ้า พบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ